ข้อที่2นะคะก็คือการแยกตัวประกอบของไอ้เจ้า x กำลัง4ลบ1ก็โดยใช้วิธีการหารสังเคราะห์เหมือนเดิมนะคะก็คือเรามี x กำลัง4ลบ1ทีนี้ครูก็บอกนักเรียนว่าให้นักเรียนดูตัวท้ายใช่ไหม แล้วก็ไปหาตัวประกอบของใครของ1จริงๆก็มี2ตัวนั่นแหละ ตัวประกอบ ของ1คือบวกลบ1ก็มีอยู่2ตัว ก็คือ1กับลบ1หลังจากนั้นนะคะพวกเราเอาค่านี้ไปวางไว้บนเครื่องหมายหารสั้นของเราเหมือนเดิมแต่ทีนี้นักเรียนสังเกตดูอย่างหนึ่งนะคะว่า ดีกรีของนักเรียน ดีกรีของนักดีกรี x เนี่ย มันมีแค่4แล้วก็หายไปเลย3 2 1นะคะหายไปเลยเพราะนั้นการที่เขาหายไปหมายความว่ายังไงหมายความว่าอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวครูขยับตรงนี้มานิดนึงเนาะ แล้วก็ขยับตรงนี้ออกมา หมายความว่าไอ้เจ้า x กำลัง3เนี่ย สัมประสิทธิ์ของเขาเนี่ยเป็น0คือไม่มี ไอ้เจ้า x กำลัง2สัมประสิทธิ์ก็เป็น0พร้อมกับ ตัวนี้นะคะ สัมประสิทธิ์ของ x เฉยๆเนี่ยก็เป็น0เช่นกันเพราะนั้นอย่างที่นักเรียนเคย เรียนหรือนักเรียนเคยเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมคุณครูเขาบอกว่าถ้ามันไม่มีดีกรีอื่น x ดีกรีอื่นให้เติม0เพราะว่าตัวที่เติม0เข้าไปก็คือตัวที่คูณเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสนใจเราจะสนใจแค่สัมประสิทธิ์เพราะฉะนั้นในเทอม x กำลัง4สัมประสิทธิ์เป็น1 0 0 0แล้วก็ลบ1เราก็เลยต้องวางไอ้ตัวไหนที่มันไม่มีสัมประสิทธิ์ของดีกรีไหนไม่มีก็วาง0ลงไปจะได้อันนี้สัมประสิทธิ์ของดีกรี1สัมประสิทธิ์ของดีกรีโอ้โทษทีค่ะ1เป็นสัมประสิทธิ์ของดีกรี4ดีกรี3ดีกรี2ดีกรี1แล้วก็ค่าคงที่นี่เห็นไหม ทีนี้ เราก็ต้องมองแล้วล่ะค่ะว่าใครที่จะหารเขาลงตัว ก็ใช้ หลักการของเราเหมือนเดิมก็คือว่าไอ้เจ้าสัมประสิทธิ์เนี่ยมันรวมกันแล้วเนี่ยเป็น0ไหม เผอิญมีแค่2ตัว1กับลบ1เนี่ยรวมกันแล้วได้เท่ากับ0เพราะฉะนั้นตัวแรกที่จะหารลงตัวก็คือเลข1ใช่ไหม นี่เพื่อความง่ายนะ หารได้ลงตัวคือเลข1จากนั้นขั้นตอนต่อไปให้นักเรียนดึง1ตัวนี้ลงมาวางไว้ข้างหน้าวางไว้อย่างนี้ค่ะและนักเรียนเอาตัวนี้ค่ะคูณ แล้วก็คูณตรงนี้เสร็จแล้วไปวาง1คูณ1ได้1วางแล้วก็บวกแล้วบวกกันได้1จากนั้นเอาตัวเลขนี้ไปวางคูณแล้วก็ได้1บวกกันได้1เอาตัวนี้ไปวางนะคะคูณกันบวกกันได้1และเอาตัวนี้ไปวางคูณกันแล้วก็จะได้1บวกกันเป็นอะไร0เห็นไหมตัวนี้แสดงว่า1เป็นตัวประกอบหารได้ลงตัว นะคะ ทีนี้เราจะไปแยกตัวประกอบเขาได้ไหมยังไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีโจทย์ของเราดีกรี4และเรามีตัวประกอบไปแล้ว1ตัวก็คือเลข1จาก4มีไปแล้ว1ตัว มันจะเหลือ x กี่ตัว 3 ตัวเนี่ยก็คือ x กำลัง 3 x กำลัง 2 ไม่มีเครื่องหมายเป็นบวกนะคะ แล้วก็ x แล้วก็ค่าคงที่ ทีนี้เราแยกตัวประกอบด้วยกำลัง 3 เนี่ยก็จะยากใช่ไหม เราก็มาหารต่อค่ะ หารต่อ ก็ยังคงเช็คเหมือนเดิมว่าใครที่จะหารเขาได้ลงตัว ก็คือตัวนี้ค่ะ เลข1ตัวนี้เนี่ย เราก็มาดูต่อว่าตัวประกอบของเขามีอะไรบ้าง ตัวประกอบ ของ 1 ตะกี้ตัวประกอบของลบ1เนาะ ก็มีอยู่2ตัวเหมือนกันก็คือบวกลบ1ทีนี้1หรือลบ1จะหารลงตัวก็ไปเช็ค เฮ้ย บวกกันเป็น0ไหม ไม่เป็น ไม่เท่ากับ0เพราะฉะนั้น1จะหารลงตัวไหม ไม่ลง ก็ต้องใช้เป็นอะไรคะ ก็ต้องใช้เป็นลบ1เพราะฉะนั้น concept เดิมหลักการเดิมก็คือดึง1ลงมา แล้วก็เอา1เนี่ยคูณกับลบ1ได้ลบ1บวกกันเป็น0และลบ1คูณกับ0นะคะ ก็วางตรงนี้0บวกกันได้1แล้วก็เอาลบ1คูณ1บวกกัน เอ้ยโทษทีคูณกันได้ลบ1บวกกันเป็น0นี่ไง เราก็จะได้เศษ0เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นดีกรี4ของเราใช่ไหม เราก็มานับ เอ๊ะเราจะหารต่อหรือยังไง ถ้าดีกรีลดลงเหลือแค่2นักเรียนใช้วิธีการแยกตัวประกอบหรือ factor ธรรมดา ตอนนี้เรามีดีกรี4นี่ลบไป1ลบไป1ลบไป1ตัวเหลือ3ตัวนี้ตัวประกอบอีก1ตัวเหลือเท่าไหร่ เหลือ2เพราะฉะนั้นเทอมนี้ก็ต้องเป็น x กำลัง2ไม่มีเครื่องหมายคือบวก เทอมนี้เป็นสัมประสิทธิ์ของ x แล้วก็บวก1นะคะ หลังจากนั้นเวลาที่ตอบนักเรียนตอบมีปัญหาในการตอบนี่แหละ แล้วก็ตอบไปตัวประกอบ ของ x กำลัง4ลบ1คืออะไร ตรงนี้ค่าบวกใช่ไหม คุณยกลงมาเป็นค่าลบนะคะ ตรงนี้ค่าลบใช่ไหม คุณยกลงมาเป็นค่าบวก และเทอมนี้เป็นยังไงคุณยกลงมาอย่างนี้ ครูไม่เขียนเลข1นะสัมประสิทธิ์ แล้วก็บวกด้วย1นะคะ ตรงนี้เอามาไหมเลข0คูณไม่ต้องเอามานะ เหลือแค่เทอมแรกกับเทอมท้าย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัวประกอบของ x กำลัง4ลบ1เพียงเท่านี้ เอ๊ะทำไมครูไม่แยกต่อตรงนี้ มันแยกไม่ได้ค่ะ มันกำลัง2เราก็จะได้คำตอบ ตอบอยู่แค่นี้นะคะ ข้อ2เห็นไหม ง่ายนิดเดียว